สวัสดีครับผมอาร์ต SiiKA Photo ครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาแกะโทน MV กันนะฮะ MV ที่เราจะแกะเนี่ยก็เป็น MV เกาหลีนะเพลงใหม่นะครับไปเปิดเจอพอดีแล้วเห็นว่าโทนมันสวยดีอืมตอนกลางคืนมันสวยดีก็เลยจะมามาแกะโทนกันให้ดูนะฮะภาพเนี่ยก็จะเป็นภาพนี้ใน MV โอเคเรามาพิจารณาภาพกันก่อนเรามาดูภาพกันก่อนนะว่าเขาใช้ไฟกี่ดวงเขาใช้แสงอะไรบ้าง อ่าถ้าจะให้มองนะฮะว่าไฟมันกี่ดวงเนี่ยการถ่าย MV เนี่ยมันต้องใช้ไฟเยอะอยู่แล้วแล้วไฟดวงใหญ่ใช่ไหมดูแสงหลักๆกันดีกว่านะแน่นอนมีแฟลชสีน้ำเงิน ยิงเข้าจากทางด้านหลังมีสีส้มนะฮะจากฝั่งตรงข้ามกำแพงเบาๆเยื้องๆนะไม่ไม่ได้ยิงมาตรง แล้วก็ดูๆแล้วเนี่ยน่าจะต้องใช้ ไอ เอส โอ สูงนิดนึงนะฮะ เนื่องจากว่าพอจะเห็นฉากหลังอะไรบ้างนะแล้วก็เวลาถ่ายเนี่ย ต้องเป็นเวลาตอนมืด หลักๆน่าจะมีประมาณนี้นะที่เห็นใน MV โอเคเราไปลองถ่ายจริงกันนะไป เอาละครับจากที่เราดูภาพไปนะฮะก็จะเห็นว่ามันมีสีน้ำเงินกับสีส้มนะฮะเป็นแสงสองแสงสองทางนะฮะสีน้ำเงินเนี่ยเราจะใช้ถุงพลาสติกนะฮะถุงพลาสติกสีน้ำเงินนะแล้วก็เราจะช่วยกระจายแสงให้มันนุ่มกว่าเดิมนะก็คือ กล่อง เค เอฟ ซี เมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ <laughs> แล้วก็ใช้เปลี่ยนจากกระดาษ เอ สี่ ก็เป็นถุงสีน้ำเงินนะเพื่อให้กระจายแสงอีกดวงนึงเนี่ยคือถ้ามีถุงสีส้มเนี่ยก็ใช้ถุงสีส้มได้แต่ว่า อ่าผมไม่มีนะก็ผมใช้แผ่นเจลสีสีส้มนะฮะบังแฟลชอีกตัวหนึ่ง โอเคนะไปเริ่มกันเลยนะไป ขั้นตอนการจัดแสงนะฮะอ่าดวงสีน้ำเงินเนี่ยเราจะตั้งไว้ข้างหลังตัวแบบนะครับแล้วก็ อาจจะใช้กำลังไฟ แรงหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืนตัวสีน้ำเงินผมจะใช้หนึ่งต่อสองนะครับแล้วก็สีส้มเนี่ย เราจะเอาไปวาง อีกฝั่งหนึ่งของ กำแพงนะของรั้วตะข่ายเนี่ย แสงตัวนี้นะฮะแสงสีส้มเนี่ยเราจะไม่ ไม่เอาเข้ากล้องนะฮะแล้วก็ ไม่ให้เข้าหน้าแบบ เต็มๆเออเราจะตั้งไว้เยื้องๆไกลๆนะฮะแล้วก็ ให้มันเปิด background ด้านหลังนะให้ถ่ายออกมาแล้วเห็น background ด้านหลังแล้วก็ให้แสงสีส้มเนี่ยเข้าด้านหน้าตัวแบบนิดๆหน่อยๆนะฮะ อ่าที่จริงมันมีดวงที่สามด้วยก็คือไฟไฟที่ถ่ายวิดีโอนะฮะอ่าจะ ช่วยให้มันสว่างขึ้นนิดนึงนะเลยทำให้ไม่ต้องดัน ไอ เอส โอ สูงนะฮะภาพที่ผมใช้นี่ก็เป็น ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย แล้วก็ shutter speed เนี่ยผมลดลงมาเหลือหนึ่งร้อยนะฮะ เพื่อดูแสงนิดนึงแล้วก็ ยิงแฟลช สองตัว ตัดสีแม่งได้ โอ้โหแบบ
สีได้เลยอ่ะทำไมวะ
เอาล่ะไฟล์ภาพเราก็เรียบร้อยแล้วฮะเหมือน หน้าตาแบบนี้เราก็เป็นเกาหลีกันได้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้นะก็ขอบคุณที่รับชมนะครับฝาก ฝากกดติดตามฝากกด subscribe กันด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม หนึ่งสอง สำหรับน้องๆที่มีอุปกรณ์ไม่ถึงเนี่ย เสียใจด้วย <laughs> ใช้แบตทั้งสองตัว ไฟอีกตัวนึง